ตอนนี้พ่อควานกำลังเข้านะคะ ลองขึ้นขี่นะคะ แล้วก็ทำความคุ้นเคยกับพี่แดนนะคะ วันนี้นะคะครบรอบนะคะ2เดือนที่พี่แดนตกมันนะคะ จะบอกว่าตัวสูงมากนะคะ
เอา
ผอมเยอะไหมพ่อควาน นะคะ
เอา
นะคะ
วางเลยวางเลยหอก
นะคะ
พาเลยพามาเลยโยนโยนนี่ ก้มเลยก้มก้มล็อกเลย เอา เอาเอา เอาตึงเลย เอา
คอแข็งไหมพี่2เดือนเต็มเลยวันนี้วันที่29พอดีเลย
เอา เอา
ประมาณ25วันมั้งที่น้ำมันไม่ไหล20วันได้22ไม่ถึง25หรอก22วัน เดี๋ยวพ่อควานลองขี่ดูก่อนนะคะ ไม่มาม่าเกี่ยวกับ ใส่โซ่ขาหน้าคู่นะคะ ตอนนี้ต้องลองเทสดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงอาการของน้องนะคะ ก็คือเรายังไม่เอาออกจากหลักคืออยู่ในนี้ก่อนนะคะ ดูอาการน้องว่าเป็นยังไงบ้าง
เอา
ควานกำลังเอาพี่แดนออกจากหลักแล้วนะคะ ก็คือ ตกมัน2เดือนเต็มพอดีเลยนะคะ ก็น้ำมันไหลประมาณเดือนกว่าๆนะคะ แล้วก็น้ำมันหยุดไหลประมาณ20กว่าวัน นะคะ ก็จะมี <laughs> สูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวไปทานกล้วยกันค่ะ ที่คุณพี่มดคุณพี่ชมพูคุณพี่อรวรรณแล้วก็คุณพี่กวีการมอบให้นะคะ กล้วยนะคะ ของคุณพี่มดนะคะ คุณพี่ชมพู คุณพี่อรวรรณคุณพี่กวีการนะคะ ที่มอบให้นะคะ ทั้งหมดนะคะ46หวีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ดีใจดีใจดีใจมาก ดีใจได้ทาน พ่อควานป้อนได้เลยค่ะ ก็จะเป็นของ คุณพี่หญิงนะคะ ให้อีกแม่ควานก็ไปซื้อหญ้ามาด้วยได้ทานกล้วยด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ทั้ง4-5ท่านเลยที่มอบทั้งกล้วยนะคะ แล้วก็หญ้าให้ พี่มดคุณพี่ชมพู คุณพี่อรวรรณคุณพี่กวีการแล้วก็คุณพี่หญิงค่ะ